กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับผมนาย Shorty Bluejova อีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม Punishing Gray Raven นะฮะ ตอนนี้ภาษาอังกฤษก็มาเสียทีครับผมสำหรับเกมนี้ครับมาในแนว action สไตล์อนิเมะนะครับ แต่ว่าไอตัว skill อะครับมันจะสุ่มมาให้เรากดนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า skill มันเรียงกัน สาม อันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้การโจมตีเนี่ยรุนแรงขึ้นนะครับ และนอกจากนี้ยังมี combo พิเศษด้วยนะ เช่นใช้ skill แบบนั้นก่อนแล้วตามด้วย skill แบบนี้อะไรเงี้ยจะแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ครับนั้นใครที่ชอบแนว action นะฮะสไตล์อนิเมะกดกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับ ก็จัดไปได้เลยครับ เอาล่ะทีนี้เรามาดูระบบของเกมบ้างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ก็ตรงการต่อสู้ตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวของเนื้อเรื่องนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆเพื่อปลดล็อกระบบต่อไปได้ เดี๋ยวผมจะต่อสู้ให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็จะได้อธิบายด้วยเรื่องของการต่อสู้รายละเอียด มีปลีกย่อยมากกว่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็เราเลือก dungeon ที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็กดต่อสู้เนาะอ่าซึ่งการจัดทีมก็ง่ายๆครับ เราแค่กดติ๊กที่ตัวละคร แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเอาใครเข้ามา เสร็จแล้วก็กด add to team แค่นี้แหละก็คือการเปลี่ยนตัวละคร หรือเราจะเปลี่ยนพวกอาวงอาวุธอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนที่นี่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เราเลยอ่ะก็จัดทีมที่ดีที่สุดให้ให้ไว้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมีสายด้วย เช่นนี้เป็นสาย heal สายนักเวทนะครับ อันนี้เป็นสายแท้ง อันนี้ก็คือจะเป็นสาย ดี พี เอส ต่อสู้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะมีบอกด้วยว่าต้องใช้ บี พี เท่าไหร่ ซึ่งเราสามารถเล่นแบบข้ามรุ่นได้ อย่างผมอะ บี พี หรือ Battle Point ของผมเนี่ยความเก่ง พันสองร้อยแปดสิบสอง เนี่ย แต่ผมสามารถผ่านด่าน พันแปดร้อย ได้ เพราะว่าเราใช้ฝีมือในการเล่นมากกว่านะครับ แล้วก็ดูด้านขวาครับ มันจะมี support ซึ่งเวลาผมเล่นๆอยู่บางทีมันจะมีคนกระโดดเข้ามาแจมด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเข้ามาได้ยังไงเป็น เอ ไอ หรือเปล่า แต่ก็ติ๊กไว้นะครับ ถ้าเกิดมีให้ติ๊กนะ เล่นช่วงแรกอาจจะยังไม่มีนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างอันนี้เขาแนะนำให้ไปอัปเกรดแต่ผมไม่อัพครับ ผมเริ่มเลยกันแล้วกันครับ เดี๋ยวเล่นให้ดู นี่ไงมีการแจ้งเตือนแล้วนะ บอกว่าเอ้ย บี พี หรือว่า Battle Point เราต่ำเกินไปอะไรเงี้ยนะ ไม่ไหวหรอก นี่เดี๋ยวจะลองดูเลยว่าไหวไม่ไหว อ่าเริ่มการต่อสู้ได้นะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปตอนแรกนะครับ ว่าเราเนี่ยต้องเก็บ skill ให้มันเรียงกันสามอันแล้วมันจะดีใช่ไหมครับอ่านั่นแหละ แล้วดูด้านขวาบนมีตัวละครสั่นด้วยนะครับ ถ้าเกิดตัวละครอีกสองตัวสั่นหมายความว่าเขาเนี่ยสามารถออกมาช่วยใช้ skill ได้ แต่จะไม่ได้เปลี่ยนออกมานะครับ ถ้าเกิดว่าจะให้เปลี่ยนออกมาเนี่ยคือจะต้องไม่สั่นแล้วค่อยกดอย่างเนี้ยมันถึงจะเปลี่ยนเข้าใจไหมและเวลาเปลี่ยนตัวเขาก็จะใช้ skill เลยทันทีโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการเปลี่ยนตัวดูดีๆ อย่าให้จอสั่น <laughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไอจอของตัวละครจะสั่นในกรณีที่เราใช้ skill เรียงกันสามอัน ส่วนใหญ่นะพูดถึงส่วนใหญ่อ่ะแล้วก็เรื่องของการหลบหลีกครับ เวลาศัตรูมันโจมตีมาเนี่ยแล้วเราหลบหลีกแบบพอดีจังหวะปุ๊บภาพมันจะ slow อ่ะอันนี้น่าจะคุ้นๆกันมีแบบโอ้อยู่ในหลายๆเกมใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ทีนี้นะครับ เรื่องของการทำ combo นะครับ ให้ท่านผู้ชมกด pause ดูนิดนึง มันจะมีการเขียนบอกไว้ครับว่าแต่ละตัวละครเนี่ยมันทำ combo อย่างรุนแรงได้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นนักดาบผมสีดำเนี่ย บอกว่าให้ทำลายหรือว่าใช้ skill อะไรก็ได้ที่มันเรียงกัน สาม อัน และใช้ skill ที่เป็นสีแดง หนึ่ง ครั้ง มันก็จะเพิ่มความสามารถมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นน้องคนนี้ครับให้ใช้ skill โล่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยให้ทำการโจมตีหรือว่าให้ใช้ Red Orb ก็ได้ เพื่อที่จะเก็บไฟฟ้าสถิตไว้กับตัว เมื่อครบ ห้า อันอะไรเงี้ยมันก็จะมีการปล่อยไฟฟ้าออกมาพร้อมกับ heal ไม่ใช่ heal ศัตรู heal เราไปในขณะเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยคือมันจะมันจะมีเงื่อนไขบอกอยู่ ส่วนน้องคนนี้นะครับ combo ของเขาเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นตอนที่หลบแล้วมันพอดีจังหวะใช่ไหมอ่าเกิดเหตุการณ์ slow motion ขึ้น จะทำให้การโจมตีเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ตัวละครอะไรมาเนี่ยเราก็ต้องศึกษานิดนึงนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยมัน combo ยังไง เดี๋ยวผมสาธิตน้องคนนี้ก็แล้วกันนักเวท คนนี้ผมเล่นบ่อยนะครับ ดูสายฟ้าด้านล่างเห็นป่ะมันมีสี่อัน ผมก็ต้องทำตามทำตามที่มันบอกก็คือเอา skill สีฟ้าไปก่อน แล้วก็โจมตีธรรมดาหรือว่าใช้สีแดงก็ได้ใช่ไหมครับ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะมีการเก็บ stack ไว้ เอาใหม่ เมื่อกี้ผมกดผิดไปกดลบ <laughs> นี่ไงเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยมันเก็บไว้แล้วเห็นไหมครับ เออ มันเก็บ มันเก็บไว้ อันเนี้ยเก็บไว้ โอ้ยเดี๋ยวมันหนีไปไหนแล้วเอาตายก่อนแล้วเรา โอ้ น่าเสียดาย น่าเสียดาย เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังเก็บไม่ครบเลยตายก่อนนะครับ อ๋อ แล้วก็พอเราเล่นไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ skill ulti จะมาแล้วนะครับ อันนี้นี่นี่ลองใช้ดู นี่ครับ น้องคนนี้เป็นสาย heal นะ เพราะนั้น damage จะไม่ได้รุนแรงมากนะครับไงผมจะพยายามดันทุลังใหม่ นี่แน่ระเบิดไป อันนี้ไฟฟ้าสายฟ้าสามสี่อันแล้วเห็นไหมครับ เนี่ย พอสี่อันแล้วคราวนี้ครับ เวลาผมใช้ skill เห็นไหมครับ มันจะกางอาณาเขต แล้วก็ heal ด้วย แล้วก็ทำ damage ไฟฟ้าด้วยเห็นไหมครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะว่ามันจะต้องอ่านดูนิดนึงครับว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่ skill ออกมาอย่างเดียว แต่มันจะมีการทำ combo พิเศษของแต่ละตัวละครด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ศึกษาไว้นิดนึงนะครับ ก็จะได้แบบว่าทำให้ตัวละครมีประสิทธิภาพในการเล่นมากขึ้น นี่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 ไอคนเนี้ยกระโดดเข้ามาแจม แต่ดูจากสภาพแล้วเป็น เอ ไอ แน่นอน <laughs> เปิด support ไว้ไงเห็นไหมเนี่ยมีคนเข้ามาแจมได้นะครับ จัดไปเนี่ย combo สะใจมากครับผม ลักษณะการเล่นก็ตามที่เห็นครับ คือมันจะค่อนข้างรวดเร็ว รวดเร็วมาก สายตาก็ต้องไวอะไรเงี้ยต้องหลบศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็ต้องยิงศัตรูด้วย แล้วก็ต้องดู combo อีกนะว่า เอ้ย ตัวนั้นมันโดดแจมได้ยังวะ ตัวนี้โดดแจมได้ยังวะอะไรเงี้ย เออ ulti เต็มแล้วใช้อีกสักรอบก็แล้วกัน นี่นะกางอาณาเขตและฮิวไปด้วย แช่มันนี้แช่มันนี้ เออ สะสมไฟฟ้าสะสมไฟฟ้า เฮ้ยสั่นตัวละครสั่นมาออกมาช่วยหน่อย โอ้โหเป็นไงครับ ผมบอกแล้วสู้ได้ครับ แต่อาจจะสู้นานเท่านั้นเอง <laughs> อุ้ยสั่นอีกแล้วเหรอออกมาช่วยหน่อย โอเคครับผมประมาณนี้ฮะ เป็นไงมันไหมสำหรับผมโคตรมันเลยนะสะใจดี เพราะว่าลูกเล่นของการกดมันเยอะมากไงต้องเรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็สายตาต้องเร็วด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะตามไม่ทันนะครับ
足引っ張って。
ทีนี้ระบบการต่อสู้อื่นๆนะครับจะมีแอบอยู่ด้านบนด้วยนะเวลาเราเล่นไปสักพักหนึ่งครับมันจะมีเมนู hidden แต่ว่าอันนี้ยังเปิดไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวย้อนกลับมาก่อนต้องมาอยู่หน้านี้ถึงจะเปิดได้เอาเวรกรรม <laughs> อันนี้แก้ด้วยนะถ้าแก้ได้โอเคพอมา hidden แล้วครับอันนี้ก็คือการต่อสู้เนี่ยในหลายๆฉากเราจะได้เล่นเป็นบอสครับเดี๋ยวผมเอาวิดีโอมาให้ดู สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับเนี่ยผมเล่นเป็นบอสนะครับซึ่งอันนี้เป็นบอสของด่านสองนะครับเออก็คือด่านใครด่านมันว่างั้นเถอะนะก็เรียกได้ว่าโคตรโกงเลยครับผมโกงมากๆดูดิ <laughs> แหมสะใจจริงๆครับเล่นเป็นฝ่ายตัวเอกมานานครับเกมนี้เราได้เล่นตัวโกงเลยครับ ทีนี้คำถามต่อมาคือมีคำสั่งแบบผ่านอัตโนมัติหรืออะไรอย่างนี้ไหมมันมีนะแต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเกมทั่วไปก็คือว่าเราสามารถกดคำสั่ง auto clear ได้แล้วมันก็จะมีเวลาบอกเห็นไหมครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยนาทีเดียวใช้พลังงานยี่สิบนะครับแล้วก็สามารถลงได้ห้าครั้งแล้วก็สามารถเพิ่มได้เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะของ auto ครับพอเรากด simulate ปั๊บก็คือรอเวลาและเดี๋ยวมันจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้ครับเห็นไหม auto clearing ก็คือรอเสร็จเสร็จปุ๊บก็สามารถรับรางวัลได้ระหว่างนี้เราก็ไปสู้ได้ตามปกตินะคือจะเป็นลักษณะของการปล่อยบอทให้มันฟาร์มอัตโนมัติเฉยๆโอเคไหมครับอ่าทีนี้นะครับมันก็จะมี dungeon อื่นๆอีกมากมายนะครับก็ดูด้านล่างกันละกันอย่างเช่นอันนี้ครับ dungeon หาทรัพยากรมันก็จะมีทุกอย่างเลยหาเงินหาวัตถุดิบในการอัปเกรดหา rune หาอุปกรณ์เลื่อนขั้นหาแต้ม skill อะไรเงี้ยคือคือคือมันมีหมดเลยอยู่ตรงนี้นะครับมีหมดเลยแล้วก็จะมีแบบโหมดท้าทายนะครับอย่างเช่นอ่าเซซิก้าคลาสอันนี้จะเป็นระบบการสอนอย่างเงี้ยสอนการหลบสอนการหลบแบบ advance อะไรเงี้ยคือเข้าไปเรียนรู้ไว้ก็ดีนะเพราะมันได้ของนะได้เงิน cash ด้วยนะเออเดี๋ยวเอาไปเปิดกระยาปองได้นะไอ้พวกเนี้ยเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เข้ามาทำด้วยถ้าว่างนะถ้าเกิดยังไม่ว่างก็แล้วแต่ไว้ทีหลังได้พวกนี้แล้วก็จะมีอย่างนี้ด้วยครับก็คือเป็นสอนเล่นแต่ละตัวละครอ่าอย่างเช่นตัวละครนี้เราอาจจะยังไม่คุ้นชินกับมันดีนักอ่ะเผื่อมันจะมีความสามารถอะไรแฝงเงี้ยลองมาเล่นดูได้ครับก็คือจะมีการสอนการใช้ตัวละครแล้วก็ได้เงิน cash กับ item อีกแล้วครับท่านและไม่เสียพลังงานด้วยนะคือไอ้ของพวกนี้มันลงเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่ารางวัลมันจะได้แค่รอบเดียวต่อไป Memory Rescue นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการตะลุยด่านไปเรื่อยๆและได้เงิน cash อีกแล้วครับเห็นไหมแล้วก็ได้ rune ด้วยนะครับไอ้นี่ผมขอเรียกว่า rune นะมันเป็นอุปกรณ์ที่ไว้ติดตั้งให้กับตัวละครเราอ่ะมันจะติดตั้งได้หกส่วนด้วยกันติดสองอันแล้วได้โบนัสอะไรอย่างนั้นอะอะไรอย่างนั้นอ่ะก็เลยเรียก rune นะครับเนี่ยก็จะมีให้เรามาสู้ด้วยนะครับแต่ว่ามันสู้ครั้งเดียวแล้วมันก็ผ่านๆไป อะไรอย่างนี้นะครับอ่าก็ยังมีอีกนะยังไม่หมดนะคือด้านล่างเนี่ยอีเวนต์มันยังไม่เปิดต้องเวลสามสิบห้าขอข้ามเลยกันละกันครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่เปเนี่ยคิดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสองวันนะครับเพราะว่าต้องรอไอ้ quest กิจกรรมประจำวันมัน reset ก่อนกิจกรรมประจำวันมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะมีตรงนี้ใช่ไหมครับ escape to somewhere อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนเนื้อเรื่องให้เราอ่านอ่ะใครอยากจะอ่านก็อ่านนะเนี่ยมันก็จะมีเนื้อเรื่องให้อ่านใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไม่อ่านก็ด้านขวาบนเลย skip ไปนะครับชิวๆแค่นั้นไม่มีอะไรเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีรางวัลให้รับอยู่ด้านขวาล่างเห็นปะรางวัลของการอ่านเนื้อเรื่องแล้วก็มาคลิกตรงหีบได้เลยแล้วก็รับรางวัลได้เงิน cash ฟรีอีกแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปเปิดกระปองกันแต่ว่าขอรับรางวัลกันก่อนนะรางวัลก็มีจากหลายที่ครับเช่นตัวของจดหมายใช่ไหมแล้วก็ไอ้ที่เราไปสู้ๆกันเมื่อกี้ใช่ไหมมันจะมีแบบว่าเออสะสมสามดาวหลายๆด่านอะไรเงี้ยรับรางวัลได้นะในการต่อสู้แล้วก็จะมี mission ซึ่งอันนี้ก็คือจะมีทั้ง mission ที่เป็นตาม story ตามเนื้อเรื่องนะครับทำผ่านเสร็จกดรับรางวัลได้และด้านล่างมันก็ได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะเวลาเราผ่านด่านอะแล้วก็ด้านซ้ายเป็นภารกิจประจำวันอย่างที่ผมบอกว่ามันจะได้ อี เอ็กซ์ พี จำนวนมากเวลจะขึ้นไวมากที่นี่นะครับกิจกรรมประจำสัปดาห์ก็มีอีเวนต์ก็มีอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้หมดอ๋อแล้วมีอีกอันนึง Bounty Mission ครับก็คือจะเป็นลักษณะของภารกิจเหมือนกับเราต้องคอยรับอ่ะมันจะมีมาให้สาม quest แล้วเราก็ต้องเลือกว่าเราจะรับ quest อะไรพอเรารับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็ต้องไปลงด่านนั้นใหม่อย่างด่านสองขีดสิบผมเคยผ่านมาแล้วก็ไปลงใหม่นะครับก็พอลงเสร็จปั๊บผ่านเพลินอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะได้รับรางวัลซึ่งค่อนข้างเยอะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้เยอะเหมือนกันนะผมจำได้ว่าผมจากเวลยี่สิบสองเด้งไปยี่สิบแปดเลยอะไรเงี้ยเลเวลมันได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันและไอตัว quest ที่เรารับรับมาดูนิดหนึ่งมันมีระดับความ rare ด้วยก็ยิ่ง rare มันก็จะยิ่งยากหน่อยแล้วก็จะได้รับรางวัลตอบแทนที่มากขึ้นด้วยและภารกิจ Bounty Mission เนี่ยมันเป็นภารกิจประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะอยู่ข้างๆกันครับ Novice Mission อันนี้คือเป็นภารกิจของมือใหม่อ่ะนะก็อย่าลืมมาทำด้วยกันละกันนะครับได้ของเพียบเลยได้ costume ด้วยนะของใครเนี่ยของของใครอ่ะนานามิเหรอเออของนานามิเวอร์ชัน Storm นะครับคือเนื่องจากเกมนี้หนึ่งตัวละครมันมีหลายชุดไงอย่างเช่นตัวที่ผมใช้ก็คือน้องคนนี้ใช่ไหมแต่ชุดไม่เหมือนกันคือเป็นคนละตัวกันนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับรับรางวัลให้เรียบร้อยเสร็จก็การเปิดกาชาปองเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับ Research นะครับตรงนี้ สำหรับตัวของกาชาปองนะครับก็จะมีสองแบบด้วยกันคือตัวละครกับอาวุธนะครับก็เดี๋ยวเอาตัวละครก่อนกันละกันเขาบอกว่ามีโอกาสได้ rank S ไม่สิต้องบอกว่าเปิดสี่สิบครั้งเนี่ยได้ rank S แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและ cash ฟรีที่เรามีก็เท่านี้ครับ สามพันห้าร้อย อันนี้คือเล่นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะได้มา สามพันห้าร้อย โดยไม่ต้องเติมเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเปิดเลยกันละกันนะครับเขาบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอะไรดูกัน สีทองเหรอมาเลยละกันสีทองเนี่ย โอ้โห ทำไมหน้าตาตัวละครมันแปลกๆเอาล้อเล่นอันนี้มันไม่ได้ได้ตัวละครเสมอไปนะครับ <laughs> ได้วัตถุดิบด้วย นี่ครับผมไม่ใช่ตัวละครอีกเช่นกันครับอันนี้เป็นตัวคล้ายๆระบบรูนฮะก็ไว้ติดตั้งให้กับตัวละครได้ นี่ก็วัตถุดิบใช่ไหมข้าม วัตถุดิบข้าม วัตถุดิบก็ข้ามรัวๆเลยครับผม ไอเอ้ยอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัว item ที่ใช้ในการติดตั้งตัวละครนะครับเรียกว่า rune กันแล้วกันเนาะหลังจากนี้ อันนี้ก็เป็น rune เช่นเดียวกันนะครับนี่นี่นี่สีทองสีทอง
安心して休んでください。ルシアを補佐し、
เฮ้ย rank A ครับ
きちんと基地をお守りします。
เป็นน้องมือปืนที่ผมเล่นนั่นแหละแต่ว่าตัวนี้ rank A ครับจะมีอีกตัวหนึ่ง rank S นะครับ โอเค ก็ตามนี้ครับ ได้ตัวละครหนึ่งตัว ไอ้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในในที่นี้น่าจะหมายถึงว่าได้ตัวละครแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งตัวนะครับ ทีนี้ผมเหลือพันหนึ่งผมลองเปิดดูต่อได้ไหม ได้นะครับ โดยการเอาเงิน cash ที่เป็น black card เนี่ยมาแลกนะครับ ซึ่งผมก็มีฟรีอยู่พันเจ็ดงั้นแลกเลยกันละกันนะครับ เปิดอีกรอบหนึ่ง เอานี้ขี้เกียจลุ้นแล้วนะฮะ skip ไปเลยแล้วกัน ไป reward มาครับ อุ้ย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  หกดาว แต่ไม่ใช่ตัวละครว่าเนี่ย ดูดิ เฮ้ย อันนี้เป็นตัวละครเว้ย rank S ครับผม แล้วก็มีอีก นี่นี่นี่ก็ตัวละคร คือผมจำได้ไง แต่ว่ามันเป็นตัวซ้ำครับ มันเลยถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นตัวของเศษใช้ในการอัปเกรด แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวละครอีกคนหนึ่งนะครับ เออ ได้ตัวละครสามคนเลยรอบนี้นะฮะ เยี่ยมไปเลยครับผม นี่คือบรรยากาศการเปิดแกปองครับ หมดตูดและเปิดไม่ได้แล้ว ส่วนของอาวุธก็เปิดกันเอาเองกันละกันเนาะ มันก็สามารถใช้ตัว black card แลกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอาตัวละครก่อนตอนนี้ โอเค ทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมอัปเกรดน้อง rank S ก่อนเลยกันละกันนะครับ ดูด้านขวาครับ จะมีระบบ train นะครับ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีคำสั่งอัปเกรดนะครับ ตรงนี้กดอัปเกรดได้เลยนะครับ มันก็จะใช้พวกนี้แหละ เป็นไอเทมวัตถุดิบนะครับ ก็อัปเกรดได้เลยครับ เลเวลของตัวละครจะไม่เกินเลเวล ไอ ดี นะ อ่า อันนี้ก็อัปเกรดให้เรียบร้อย โอเคครับ เก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ตรงอัปเกรดจะมีอีกส่วนหนึ่งคือ Awake แต่ว่าจะ Awake ได้เนี่ยต้องเลเวลห้าสิบก่อน และจะต้องมีค่า Battle Point นะฮะ หรือว่าค่าความเก่งของตัวละครเนี่ยถึง สองพันห้าร้อย ก่อนนะครับ เมื่อเรา Awake เสร็จปั๊บ ชุดจะเปลี่ยนนะจ๊ะ เกมนี้ชุดเปลี่ยนตาม Awake นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแบบกระโดดอะไรขนาดนั้นนะ มันจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเนาะ มันจะไม่ได้กระโดดวูบไปเลยอะไรอย่างงี้ ไม่มีไม่มี บางเกมนี่คือเปลี่ยนร่างแล้วแบบว่าเสื้อผ้าหายอะไรเงี้ย <laughs> ไอเกมนี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ โอเค การโปรโมทนะครับ ก็คือเราจะต้องเล่นผ่านตามเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ และก็จะต้องอทำให้ตัวละครเนี่ยถึงเลเวลตามที่กำหนด แล้วก็แค่นี้แหละจบแล้ว เราก็ใช้เงินในการ ทำการเลื่อนขั้นได้เลยเห็นไหมครับ เนี่ยเลื่อนขั้นได้เลยรัวๆ เห็นไหม อ่า คราวนี้ก็เดี๋ยวต้องรอเลเวลสามสิบถึงจะเลื่อนขั้นต่อได้ ตัวนั้นต่อไป Evo ครับ อันนี้คือเราจะต้องเปิดกระปองซ้ำใช่ไหมอ่านั่นแหละ มันจะได้มาเป็นเศษ ก็เอามา Evo เพิ่มความสามารถได้เท่านั้นเองครับ ส่วน skill นะฮะ ก็อัพอัพไปเถอะนะ จริงๆ คือเลเวลถึงมันก็จะอัพได้ครับ ก็อัพทุก skill เลยแล้วกันนะ ทั้ง Passive ทั้ง Active เลยอัพไปให้หมดเลยครับ เนี่ย อัพเลย อัพเลย ตัวหลักๆของการอัปเกรดตัวละครก็จะมีเท่านี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีตัวของอาวุธนะครับ ก็คือมันจะมีอาวุธหลายประเภท ซึ่งตัวละครที่มันถืออาวุธเหมือนกันก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้ เนี่ยผมก็เปลี่ยนเลยละกันกด equip ได้เลย อ่ะก็โอเคครับ มันแค่ฟ้องว่ามันติดอยู่ที่ตัวอื่นนะ ต้องการจะเปลี่ยนไหมแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็มันก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ ก็จะคล้ายๆกับตัวละครนั่นแหละครับ ดูด้านซ้ายเห็นไหม enhance นะครับ แล้วก็ใช้พวกวัตถุดิบ พวกนี้คือวัตถุดิบนะครับ พอเราอัปเกรดไปจนเลเวลตันแล้วเนี่ย มันจะมีอีกเมนูเพิ่มขึ้นมาก็คือจะเป็นการ overclock นะครับ นี่ อ่านั่นแหละแล้วก็ต้องไปหาวัตถุดิบเพิ่มเติมมา ซึ่งมันก็ drop จาก dungeon หาวัตถุดิบอยู่แล้วนะครับแล้วพอ overclock ไปแล้วมันจะไม่ได้อยู่ที่เวลยี่สิบนะ มันจะกลายเป็นเลเวลหนึ่งก็ต้องอัปเกรดขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้เนาะก็สามารถที่จะ overclock ได้นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือจะเป็นคล้ายๆกับระบบ rune นั่นแหละครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีเป็นเซตเนาะเมื่อเราคลิกเสร็จปุ๊บก็จะมีบอกอันนี้เพิ่มความสามารถอะไรบ้าง ใส่สองเซตสี่เซตแล้วมันจะเพิ่มอะไรบ้างอ่าอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็เลือกใส่ได้เลยนะครับ เราจะเอาน้องคนนี้ไปทำอะไรก็อ่านความสามารถเอาเนาะ แล้วก็เรื่องของการอัปเกรดก็มีเหมือนกันนะครับ มันจะหลักการเดียวกับอาวุธเลยก็คือ จะมีส่วนของการอัปเกรดที่เป็น enhance นะครับ ก็ใช้พวกการ์ดวัตถุดิบ ซึ่งการ์ดวัตถุดิบของตัวประเภท rune เนี่ย มันจะเป็นการ์ดที่เป็นรูปทหารแบบนี้ครับ คือมันไม่มีความสามารถเสริมอ่ะ มันแค่แบบเป็นตัววัตถุดิบชั้นเลิศเฉยๆ แค่นั้นแหละ เมื่อเราอัปเกรดจนเวลตันก็จะมีคำสั่ง overclock เหมือนกับอาวุธเลยเป๊ะๆ แต่ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งคือ resonance นะครับ แต่ว่าผมยังเล่นไปไม่ถึงครับ มันจะมีการแบบเอาไอเทมอะมาติดตั้งให้ตัวของไอเทมของเราชิ้นเนี้ยมันดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ข้ามไปก่อนละกัน โอเค ทีนี้ครับขอพูดถึงระบบต่อไปครับ ระบบหอพักนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาสาวๆไปอยู่ได้ครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ไปดูด้านในก่อน นี่จะเห็นว่ามีสาวๆอยู่นะครับ วิธีการตกแต่งแล้วก็เอาสาวๆเข้าไปอยู่เนี่ย ก็ให้ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายล่างก่อนละกัน หัวผมบังอยู่ มันจะมีคำสั่งเมนูนะครับ อันแรกเป็นการสอนก็ว่างๆก็อ่านหน่อยกันละกัน แล้วก็จะมี warehouse นะครับ อันนี้คือจะเป็นที่เก็บของของเรา อ่า มีอะไรบ้างนู่นนั่นนี่นะครับ แล้วก็สามารถสร้างได้ด้วยนะครับ เกมนี้เราสามารถสร้างพวก decoration เองได้ อ่า เดี๋ยวผมสร้างให้ดูเลยกันละกันเนี่ย มันก็จะมีให้เราเลือกก่อนครับว่าเราจะเอาอะไร เดี๋ยวเอาโซฟาไหม เตียงนอนมีหมดแล้วนี่หว่า เอา object แล้วกันไม่รู้ object อะไรอ่าเลือกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกครับว่าเราเนี่ยจะใส่เรื่องของความงามความสะดวกสบายหรือว่าฟังก์ชันการใช้งาน ซึ่งมันจะใช้ไอเทมชิ้นนี้ในการทำของ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวมันมี drop มันมีให้หาอยู่ในระบบนี้แหละนะครับหาไม่ยากหาไม่ยาก แล้วเราก็เลือกเอาเลยว่าจะผสมยังไง และอีกอย่างหนึ่งคือ สาวๆที่เราเอาลงมาในห้องอะครับเขาจะมีความชอบส่วนตัวอยู่บางคนชอบสวยงาม บางคนชอบความสะดวกสบายเข้าใจไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมลองเอาความสวยงามก่อนกันละกัน กดเลยบิวเลย และแค่นี้ก็รอนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ แสดงว่าของกากแน่เลย <laughs> คือถ้าเป็นของดีๆมันคงจะนานขึ้นนะนะเนี่ยพอเรารับเสร็จมันก็จะมีบอกไหมครับว่า beauty เท่าไหร่ comfort เท่าไหร่ utility เท่าไหร่ รวมกันทั้งหมดกี่แต้ม rating ใช่ไหมครับก็สามารถเอาไปรีไซเคิลก็ได้ครับก็แล้วแต่เรา แต่แล้วให้ย้อนกลับมาครับก็จะเจอตรงนี้เป็นของเราแล้วใช่ไหมครับอ่านั่นแหละก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สามารถสร้างได้อะไรได้นะครับ แล้วก็ เมนูถัดมานะครับไกด์ก็คือก็คือจะเป็นพวกสารานุกรมอ่ะไกด์ในที่นี้ไม่ได้เป็นการสอนนะมันจะเป็นสารานุกรมว่าตอนนี้มันมีอะไรบ้างแล้วมันก็ล็อกอยู่ก็ช่างมันก็แล้วกันข้ามไปบิวก็คือเมื่อกี้แหละที่ผมทำให้ดูนะครับอ๋อแล้วมันมี modify ด้วยนะเออลืมลืมลืมมันสามารถเอาตัว decoration ที่เราไม่ได้ติดตั้งอะครับเสร็จแล้วมันจะให้เราเลือก blueprints นะครับถ้าเกิดเรามี blueprints ที่ที่เกี่ยวข้องอ่ะมันจะสามารถเปลี่ยนโฉมนะครับหรือว่ารูปลักษณ์ของไอเทมได้แต่พอดีผมไม่มีไงอ่ะแล้วคำถามคือพวก blueprint หรืออะไรพวกนี้มันได้มาจากไหนเมนูข้างๆกันเลยร้านค้า คือนอกจากเราจะซื้อไออันที่มันเป็น object ออกมาเลยอ่ะเราสามารถซื้อเป็น blueprint ได้เห็นไหมครับนี่แหละเราก็สามารถเอามาผสมผสานอะไรกันได้มากขึ้นอยาก craft ของอะไรได้มากขึ้นก็มาซื้อ blueprint ตรงนี้ได้โอเคเอาล่ะทีนี้นะครับเมนูต่อไปก็คือจะเป็น member ครับคือเราก็สามารถเอาตัวละครมาอยู่ได้ทั้งหมดสามคนด้วยกันนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีบางคน stamina เป็นศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมเอาน้องเขาเนี่ยส่งไปทำงานเวลาเราจะเปลี่ยนตัวแล้วก็แค่คลิกแค่นั้นแหละแล้วเราก็เลือกเลยจะเอาใครอยู่เห็นไหมครับเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกว่าแต่ละคนมันจะมีความชอบไม่เหมือนกันเห็นไหม เออชอบอะไรชอบอะไรชอบอะไรเห็นไหมครับนั่นแหละพอมาอยู่เสร็จเรียบร้อยแล้วน้องเขาจะเดินเล่นกันอยู่ในนี้แหละทีนี้เราสามารถที่จะ ใช้คำว่าอะไรเดียทำความสะอาดเหรอเออน่าจะใช่นะเดี๋ยวดูน้องคนนี้ก็ได้อะคลิกเข้าไปมันจะมีคำสั่ง pat ครับผมเนี่ยแล้วเราก็สามารถลูดเห็นไหมครับแปรงขน <laughs> แปรงขนได้เห็นไหมเนี่ยแปรงขนได้ปึ๊ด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 เนี่ยเห็นไหมครับก็ทำให้น้องเนี่ยเอ่อ ชอบเรามากขึ้นอ่ะอ่า เห็นไหมครับอารมณ์ดีขึ้นนะครับแล้วก็มันจะมีเลเวลของน้องเขาด้วยนะที่เราเอามาอยู่ในเนี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเมื่อกี้นะครับจะมี stamina หมดใช่ไหมครับเราก็เอาน้องเขาเนี่ยอยู่ที่เนี่ยไปเรื่อยๆเดี๋ยว stamina เนี่ยมันจะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตัวของอารมณ์ก็จะค่อยๆขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันเข้าใจใช่ไหมเออจะเป็นประมาณนี้ประมาณนี้นะมีแปรงขนด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ส่วนของการตกแต่งนะครับเราสามารถกดที่ decorate ด้านขวาได้เลย เนี่ยมันก็จะเข้าสู่โหมดของการแต่งใช่ไหมครับเมื่อกี้ผม craft โต๊ะมาใช่ไหมนี่ไงนี่ไง เนี่ยผมก็แตะได้เลยนะครับแล้วก็เลือกว่าจะไว้ตรงไหนเห็นไหม ไว้ตรงนี้แล้วการโต๊ะทำงาน แล้วก็จะหมุนจะเหมือนอะไรก็แล้วแต่เราเลยครับได้ครับผมอันนี้ โอเค confirm แค่นี้แหละจบจะเปลี่ยนอะไรก็แค่คลิกใช่ไหมครับ อืมจะหมุนจะเหมือนอะไรก็เต็มที่เลยแต่แล้วอย่าลืม save ด้วยนะครับอ่าแล้วก็กดออกด้านซ้ายบน โอเคแค่นี้แหละอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการตกแต่งห้องนะครับทีนี้ก่อนเข้ามาในห้องอ่ะมันจะมีหน้าหลักคืออันนี้ซึ่งเมนูที่อยู่ด้านซ้ายล่างสามอันนี้นะครับพูดไปหมดแล้วด้านในเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูด้านขวาล่างครับมันจะมีนี้ครับ ที่เป็นรูปกระเป๋าก็คือส่งน้องๆเข้าไปทำงานนั่นเองครับก่อนหน้านี้ผมส่งไปสองคนตอนนี้รับรางวัลได้แล้วเห็นไหมได้ไอตัวแต้มน็อตมาเห็นไหมครับนี่แหละเราก็เอาน็อตไปซื้อของต่อได้เข้าใจไหมครับแต่ตอนนี้ผมก็ไม่สามารถส่งน้องเขาไปทำงานต่อได้แล้วครับเหมือนกับเขาเหนื่อยอะเนาะต้องรอพลังงานก่อนแล้วมันก็มีคำสั่ง refresh ด้วยตอนสามทุ่มแต่ว่าไม่ใช่เวลาประเทศไทยอ่ะเวลาประเทศอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่แล้วก็อันสุดท้าย member อันนี้พูดไปแล้วใช่ไหมเอาใครเข้าไปอยู่ใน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  dorm ใช่ไหมในหอพักอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ก็จะมีภารกิจด้วยนะของในนี้โดยเฉพาะเลยอะทำอะไรผ่านเห็นไหมก็มารับรางวัลเพิ่มเติมได้ แค่นี้เองชิวๆครับผม แล้วก็นอกจากนี้จะมีพวกระบบเพื่อนด้วยนะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเพื่อนของเกมเนี่ยมันไม่ได้ออกมาสู้กันในเวลาเดียวกันไง อาจจะมาในสภาพแบบ เอ ไอ ที่กระโดดมา join party อะไรแบบนั้นนะซะมากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะ add เพื่อนกันจริงๆก็เข้ามา add ได้กันตรงนี้ แล้วมีการส่งพลังงานหรือว่าไอเทมอะไรหากันด้วยนะ สามารถที่จะมารับมาส่งตรงนี้ได้นะครับ อย่าลืม add เพื่อนกันให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน ต่อไปก็เป็นร้านค้านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ลองเข้ามาเช็คดูเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องเติมเงินอย่างเดียว มันจะมีร้านค้าขายของทั่วไปด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ขาย memory หรือ rune อันนี้ก็ขายปืนระดับสี่ดาว ซึ่งมันลดราคานะครับพวกนี้ หลายรายการเลยลดราคาอยู่ ส่วนคนที่จะเติมเงินเหรอ ก็แล้วแต่กันละกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเติมอะไร ถ้าจะเติมจริงๆก็คงไอ้ที่มันเป็นแพ็กเกจ แต่เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน มันจะมีอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ reward event นี่นี่ คือแค่เราเติมเงินครั้งแรกอ่ะกี่บาทก็ได้อ่ะ ซื้อเพชรซื้ออะไรก็ได้อ่ะ เราจะได้นี่เลย <laughs> ดาวห้าดาว แล้วก็ costume อ่าห้าดาวนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุดิบสี่ดาวที่ใช้ในการอัปเกรดดาบทีหนึ่ง นี่คือเติมกี่บาทก็ได้นะ แล้วก็จะมีอันนี้ครับ monthly pass ถ้าผมจะเติมผมจะเติมอันนี้แหละ ก็คือจะเป็นแบบได้เงิน cash ทุกวันอ่ะ วันละนิดวันละหน่อยวันนิดละหน่อย คือจะไม่เจ็บตัวมากนะ ได้ cash เยอะ แต่ว่าต้องอาศัยแบบรอเวลาไง ได้วันละร้อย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 เติมครั้งแรกปุ๊บสามร้อยอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ ถ้าจะเติมผมจะเติมอันนี้แหละ อันอื่นขี้เกียจเติมแล้ว ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย top up มันแปลว่าเติมเงินเข้าระบบนะ ซึ่งอันนี้นะครับมันจะเป็นเหมือนกับพวกที่เราซื้อซื้อจริงๆอ่ะซื้อเป็นซื้อเป็นเงิน cash อะอะไรอย่างเงี้ยซื้อแบบซื้อเป็นจริงๆเลยอะไรเงี้ยจะไม่ได้เหมือนร้านค้าที่เป็นไอเทมในเกม คือจะเป็นไอเทมที่มันเกี่ยวกับตังค์อ่ะเกี่ยวกับตังค์เกี่ยวกับกาชาปองอะไรเงี้ยก็ลองมาดูกันละกันนะ ส่วนตัวผมคงไม่เติม ทีนี้เราจะไปดูเรื่องการ setting บ้างครับ เดี๋ยวจะ setting ด้านซ้ายบนก่อน เป็นเกี่ยวกับข้อมูล ไอ ดี เรา คือไอเกมเนี่ยมันจะไม่ให้เราบังคับใส่ชื่อ เพราะนั้นท่านผู้ชมต้องมาใส่ชื่อเองเข้าใจไหมเออผมใส่เลยก็แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรียบร้อยโอเคนะครับ แล้วก็รูปภาพประกอบนะครับ ก็ใส่ได้ครับ ส่วนอันนี้ครับ support character ครับนี่ไง เวลาที่มีคนโดดแจมอ่ะนี่ไง ใส่เข้าไปเลย เอาตัวที่เก่งที่สุดของเราไป ส่วนใครมี item code ก็มาใส่ตรงนี้นะครับ ใครมีก็มามาบอกด้วยนะ ผมไม่มีนะเว้ย <laughs> จะได้แบ่งแบ่งกันอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ดูด้านซ้ายต่อมีพวก achievement รับของรางวัล เออ เมื่อกี้ก็ลืมพูดนะว่าตรงนี้ก็มีให้รับรางวัลเหมือนกัน อ่าแล้วก็มี display นะครับ display นี่คือเวลาแบบคนเขามาแอบส่องเราอะเราก็จะได้โชว์ได้ไงว่าตี้หลักของเราอะมีใครบ้างอะไรเงี้ย เออ แบบเนี้ยโชว์ไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็สามารถดูได้นะ display preview เวลาคน add มาหาเราแล้วเห็นเป็นยังไง อ้าว และไอ้สามคนเมื่อกี้ที่ add หายไปไหนอะ <laughs> เป็นกรรมจริงๆแหมอาจังมัน ส่วนต่อมาก็คือตรงหน้าจอหลักนะครับ คือหน้าจอหลักเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนน้องๆ ก็คือคลิกที่น้องๆเขาก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีคำสั่งเนี่ยวนๆ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าเราจะเอาใครเข้ามายืนแทนเห็นไหมจบ หรือถ้าเกิดมี costume แล้วก็เปลี่ยนก็ได้ clothing เปลี่ยนได้เห็นไหม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน option ของเกมนี้จะแอบอยู่ด้านขวาบนครับที่เป็น setting ตัวนี้นะ ฟันเฟือง อ่ะคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะมีการปรับเสียงนะครับ การปรับกราฟิกนะครับ อันนี้คือผมเปิดสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้ว อันนี้ก็เล่นผ่าน แอล ดี Player เล่นได้นะครับ ใครอยากจะเล่นก็จัดไปเล่นได้นะฮะ การปรับปุ่มก็มีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็เออเกมนี้มันรองรับการใช้จอยด้วยนะ ลองเชื่อมต่อกันดูเองนะครับ ลองดูนะ มันรองรับการเชื่อมต่อกับจอยด้วยนะครับ ถ้าเป็น iPhone ไม่มีปัญหาหรอก มันใช้แบบจอย พี สี่ จอยอะไรเงี้ยมันต่อง่าย ถ้า Android มันจะยุ่งยากกว่านิดนึง ส่วน ไอ ดี ครับ เกมนี้ไม่ได้บังคับล็อกอินนะครับ ท่านผู้ชมต้องมาทำการผูก ไอ ดี เองข้างใน นะครับ เนี่ยผมก็เพิ่งผูกไปไม่นานเป็นบัญชี Facebook นะ อันนี้ก็แล้วแต่กันแล้วกันนะครับ มันไม่ได้บังคับล็อกอินนะครับ ต้องมาล็อกอินเองนะ เดี๋ยว ไอ ดี หายไม่รู้ด้วยนะครับ ส่วนอันต่อไปก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ก็คือ ยู ไอ จะบีบไหมอะไรเงี้ย อ่า แล้วก็พวก damage จะตัวใหญ่มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย จะโชว์ damage ของเพื่อนที่ทำได้ไหม แล้วก็เอฟเฟกของเพื่อนที่เขากระโดดเข้ามาแจมอ่ะ เออ จะโชว์ไหม แค่นั้นแหละครับ เพราะนั้นก็สำหรับเกมนี้ไว้เท่านี้กันแล้วกันครับ น่าเสียดายครับ ทำไมไม่มีภาษาไทยอ่ะ เออ น่าเสียดายแค่ตรงนี้เลยนะครับ ไหนๆก็แบบ โอ้โห รอกันมาตั้งกี่ปีเนี่ย จีนออกมาตั้งสองปีแล้วมั้งเนี่ย นั่นแหละ มีภาษาอังกฤษลง store ไทยด้วยนะ แต่ภาษาไทยไม่มี น่าเสียดายตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกัน บ่นแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับ